ท้ายที่สุดนี้ ก็อยากจะ สรุปให้เห็นความสำคัญนะครับว่า ตั้งแต่ คุณแม่เริ่มตั้งครรภ์เลยเนี่ยต้องมาฝากครรภ์นะครับอันนี้ก็ช่วยป้องกันไปได้หนึ่งในสาม ระหว่างคลอด สองในสามส่วนที่จะมีผลต่อในอนาคตนี่คือการเลี้ยงดูหลังคลอดเนี่ยอันนี้มันคือเหมือนกับถ้าเปรียบก็เหมือนกับการฝากสะสมออมทรัพย์นะครับ คือน้ำนมแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ มีคุณค่ามีประโยชน์ทั้งต่อแม่และลูกต่อคุณแม่เองเนี่ยช่วยให้คุณแม่เนี่ยน้ำหนักลดลงได้ไวนะครับแล้วก็ช่วยให้ระมัดระวังในการกินอาหารต่างๆช่วยรักษาสุขภาพคุณแม่แน่ๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของลูกนี่แน่นอนเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่ง วัคซีนป้องกันแล้วก็เป็นยาด้วยในตัวนะครับแล้วก็ช่วยการเจริญเติบโตที่สำคัญคือแม่และลูกที่ที่ได้รับ มีความใกล้ชิดกันจากการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยมักจะเป็นเด็กที่มีพัฒนาการที่ดีมี อี คิว ที่ดีซึ่งนี้สำคัญมากต่อการจะไปเผชิญ เมื่อเติบโตขึ้นแล้วจะต้องไปเผชิญชีวิตในสังคมในในอนาคตเนี่ยซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นรากฐานนะครับอาจจะไม่ได้เป็นการป้องกัน โรคภัยไข้เจ็บอะไรโดยตรงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราสะสมไม่ดีนะครับเด็กเขาก็จะมีต้นทุนที่ดีแล้วก็จะเป็นรากฐานที่ดีต่อไป